โอ้โห ทุกคนมาดูมาชมด้วยกันเนาะ ศักยภาพและแสนยานุภาพของประเทศไทยและกัมพูชาเนาะพี่น้อง มีความแตกต่างกันยังไงเนาะ ในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และการใช้เนาะ ในด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยในระหว่างสองประเทศทุกคนว่าจะมีความแตกต่างกันยังไง และกองพลทหารและกองทัพกัมพูชาเนาะพี่น้อง แตกต่างกันยังไงเนาะ ซึ่งวันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ FC มาดูมาชมทุกคน แสนยานุภาพของสองประเทศว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนเนาะ ในด้านประสิทธิภาพของกองทัพเนาะ มาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆ กันเลยจ้า ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ້ຈ້າ ພີ່ໆ FC ທາງຝັ່ງໄທ ແລະກະຝັ່ງລາວນຳເດີ້ຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຊຶ່ງມື້ນີ້ນ້ອງລັດໄປເຫັນຄລິບເນາະທຸກຄົນ ກອງທັບไทยและกองทัพกัมพูชาเนาะพี่น้อง ว่ามีความแตกต่างกันยังไงทุกคน ในด้านแสนยานุภาพเนาะ ในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และกองกำลังพลทหารเนาะ ของสองประเทศว่ามีความแตกต่างกันยังไง และการใช้งานในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์นี่มีความทันสมัยและล้ำสมัยขนาดไหนนะทุกคน ในยุคปัจจุบัน และอาวุธยุทโธปกรณ์สองประเทศจะแตกต่างกันยังไง มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันเนาะพี่น้อง
นั่นเอง ซึ่งการเปรียบเทียบนี้เนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบที่เอาตัวเลขมาจากเว็บไซต์เปิดต่างๆ เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยนะครับผม เราอาจจะระบุไม่ได้อย่างแม่นยำในหลักหน่วยว่ามันมีตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยเท่าไหร่ จะเป็นการเฉลี่ยและประมาณการจากแหล่งที่มาเปิดเผยนะครับ โดยเฉพาะของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย ข้อมูลทางการทหารของพวกเขาเนี่ยมีน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาเอาดูแล้วกันนะทุกคน โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่ไม่มีทางคลาดเคลื่อนกันก่อนนะครับผม เช่น บัดเจ็ตทางการทหาร เริ่มจากประเทศไทย กระทรวงกลาโหมของไทยเนี่ยนะครับผม ได้รับงบประมาณในปี 2023 ที่ผ่านมานี้ราวๆนะครับผม 197,000 ล้านบาท นับเป็น 1.5% ของ GDP ในขณะที่กองยุทธพลเขมรภูมินทร์หรือกองทัพกัมพูชาเนี่ยมีงบประมาณทางทหารทั้งหมดนะครับผม อยู่ที่ประมาณ 770 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 27,200 ล้านบาท ตีเป็น 2.5% ของ GDP ต่อมาในเรื่องของกำลังพล ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะรวมของทุกเหล่าเลย ไม่ว่าจะเป็นบก เรือ อากาศนะ ตัวเลขของทหารที่ประจำการอยู่ในกองทัพไทยเนี่ยนะครับผม อยู่ที่ราวๆ 580,000 นาย ตั้งแต่พลทหารนะครับผม ไปจนถึงชั้นนายพล ในขณะที่มีกำลังสำรองอยู่ทั้งหมด 2,200,000 นาย ที่สามารถเรียกเข้ามาประจำการได้หากเกิดสงคราม ในส่วนของกองทัพกัมพูชา มีทหารที่ประจำการอยู่ทั้งหมดนะครับผม ประมาณ 125,000 นาย ซึ่งถ้าเทียบจำนวนทหารที่ประจำการอยู่เนี่ยนะครับผมน้อยกว่าประเทศไทยเกือบเกือบ 5 เท่าตัวเลยทีเดียว แต่ตัวเลขของกำลังสำรองเนี่ยเราไม่รู้นะครับผมไม่มีข้อมูล ซึ่งก็อาจจะตีได้นะครับผมเป็นหลักล้านคนเหมือนกัน ซึ่งจุดที่เหมือนกันของทั้งสองกองทัพนี้เนี่ยนะครับผมก็คือมีการเกณฑ์ทหารของไทยเราเนี่ย range ของอายุจะอยู่ที่ 21 ถึง 45 ปี ในขณะที่กัมพูชาเนี่ยนะครับการเกณฑ์ทหารอายุจะอยู่ที่ 18 ถึง 30 ปี ในส่วนของเหล่าทัพเนี่ยทั้งสองประเทศเนี่ยมีจำนวนเท่ากันนะครับผมนั่นก็คือทัพบก ทัพเรือและทัพอากาศ แต่ของประเทศไทยเนี่ยนะครับผมจะมีหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เพิ่มเติมมานะครับผมซึ่งขึ้นตรงต่อกองทัพเรือด้วย ต่อมามาดูกันที่อาวุธยุทโธปกรณ์รวมๆกันจากทุกเหล่านะครับซึ่งจุดนี้แหละที่ตัวเลขของเราเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับผมตามแหล่งที่มาแต่ละแหล่ง เพราะฉะนั้นเราจะเอาเป็นการประมาณการเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับเริ่มอย่างแรกเลยนั่นก็คือยานเกราะหนักอย่างพวกรถถังหลักหรือรถถังเบา ของกองทัพไทยเราเนี่ยนะครับผมมีรถถังอยู่ทั้งหมดนะครับผมที่ใช้งานประจำการอยู่เนี่ยเป็นตัวเลขเป๊ะๆเลยคือ 788 คัน และอยู่ในระหว่างการผลิตสั่งเพิ่มเติมมาอีก 200 คัน โดยที่รุ่นที่เป็นกำลังหลักของเรามากที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมก็คือ M60A3 และ M48A5 นั่นเองนะครับ ในขณะที่กองทัพกัมพูชาเนี่ยนะครับ มีรถถังอยู่ทั้งหมดราวๆ 640 คัน จำนวนที่มากที่สุดเนี่ยนะครับผมก็คือ T55A ที่มีอยู่ราวๆเกือบ 300 คัน หรือเกือบครึ่งของจำนวนรถถังทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ถัดมานะครับผมนอกจากรถถังแล้วเนี่ยยังมียานเกราะประเภทอื่นๆ ซึ่งเราจะขอรวมกันมาเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประเภทของยานเกราะลำเลียงพล ยานเกราะต่อสู้ทหารราบ ARV LCV ต่างๆเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับผมรวมจากทุกเหล่าทัพเลย มียานเกราะเบาพวกนี้เนี่ยนะครับผมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 2,620 คัน และกำลังถูกสั่งเพิ่มเติมมาอีก 300 คัน ในขณะที่ทางกองทัพกัมพูชาเนี่ยจากข้อมูลที่เราหามาได้เนี่ยนะครับผมตัวเลขเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 1,000 คัน แต่บางแหล่งที่มาเนี่ยนะครับผมก็น้อยถึง 500 คันเลย แต่ไม่น่าจะน้อยขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราขอตีเป็น 500 ถึง 1,000 แล้วกันนะครับ ต่อมาคือเรื่องของระบบปืนใหญ่ต่างๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะรวม Field Artillery ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก howitzer ระบบปืนใหญ่อัตราจร จรวดหลายลำกล้อง แต่ไม่นับนะครับผมระบบต่อสู้อากาศยาน ของไทยเนี่ยนะครับผมจะมีอยู่ราวๆทั้งหมด 700 ชิ้น หรือ 700 ระบบด้วยกัน ส่วนของทางกัมพูชาเนี่ยนะครับผมตัวเลขเนี่ยอาจจะมีมากกว่าเรา อยู่ที่ประมาณ 900 ถึง 1,000 ระบบ โดยที่กว่าครึ่งเนี่ยนะครับผมเป็นระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องตระกูล BM หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของคาตูชานั่นเอง ต่อมาเรากระโดดไปที่เหล่าทัพอื่นกันบ้าง อย่างทัพอากาศเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับผมว่าทัพอากาศของกัมพูชากับทัพอากาศของประเทศไทยเนี่ยแทบจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย เพราะในปัจจุบันเนี่ยจากข้อมูลที่เราทราบมาทัพอากาศกัมพูชาไม่มีเครื่อง jet fighter ไว้ใช้งานเลย โดยที่เครื่องมิก 21 ที่ทางกัมพูชามีเนี่ยก็ถูกจอดทิ้งไว้ที่สนามบินพนมเปญแต่ก็ไม่มีหลักฐานของการใช้งานและการฝึกซ้อมการซ่อมบำรุงเลย อากาศยานส่วนใหญ่ที่ทางกัมพูชามีเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งถึงแม้ว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะมีการติดอาวุธติดจรวดได้ แต่ประเภทจริง ๆ ของมันเนี่ยก็คือฮอลำเลียงนะครับผมหรือฮออเนกประสงค์ เพราะฉะนั้นเราจะจัดว่ากัมพูชาเนี่ยนะครับไม่มี Combat Aircraft เลยสักลำเดียวตอนนี้ ถ้าไม่นับนะครับผมเครื่องบินเทรนเนอร์ที่สามารถใช้งานเป็น Light Attack Aircraft ได้เนี่ยก็มีอยู่จำนวนเพียงแค่ 5 ลำเท่านั้นนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดผมผิดเนี่ยก็สามารถหามาแย้งได้เลยนะในคอมเมนต์ ในขณะเดียวกันสำหรับทัพไทยเนี่ยนะครับเรามีเครื่องบินรบทั้งหมดที่เข้าประจำการอยู่เนี่ยอยู่ที่ตัวเลขนะครับผมประมาณ 110 ถึง 120 ลำ ซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่รวมเครื่องฝึก และเครื่องที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินลำเลียงพล กระดูกสันหลังหลักเลยเนี่ยนะครับผมก็คือเครื่อง F16 ในบล็อกต่างๆ รวมๆกันเนี่ยนะครับผมราวๆ 51 ลำ ในส่วนของ Attack Helicopter เนี่ยทางทัพบกไทยเราเนี่ยนะครับผมก็มีคอบราใช้อยู่ด้วยกันนะครับผมอีก 7 ลำ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีฮอลำเลียงฮออเนกประสงค์อยู่อีกจำนวนหนึ่ง ต่อมามาที่ทางทะเลกันบ้างกับทัพไทยเนี่ยประกอบไปด้วยเรือรบทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 151 ลำ โดยที่เป็นเรือขนาดใหญ่เนี่ยนะครับตั้งแต่ประเภทคอร์เวตขึ้นไปเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 18 ลำด้วยกัน และหนึ่งในนั้นเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็กลายเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ราชนาวีกัมพูชาเนี่ยมีจำนวนเรือรบที่อยู่ใน fleet ทั้งหมดเนี่ยเพียง 20 ลำเท่านั้น และต้องบอกเลยว่าไม่มีเรือขนาดใหญ่เลยนะครับ จะเป็นเรือประเภทเรือตรวจการ และเรือ landing craft และนี่แหละครับผมเป็นการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพ 2 ประเทศ จากข้อมูลที่เป็น Open Source นะทุกคนต้องอย่าลืม ว่ายังไงเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็เป็นข้อมูลทางการทหารที่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยมาทั้งหมดนะ
โอ้โห พี่น้องได้ดูได้ชมด้วยกันแล้วเนาะ คือกองทัพไทยและก็กองทัพกัมพูชาเนาะพี่น้อง ซึ่งมีความแตกต่างกันเนาะ ระหว่างอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็แสนยานุภาพในการใช้เนาะอาวุธทุกคน ทางเทคโนโลยีเนาะ เราจะเห็นเลยว่าประเทศเนาะกัมพูชาล้วนแต่นำอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมาจากประเทศอื่นเนาะ อย่างเช่นนำมาจากประเทศจีนเนาะทุกคน และกองพลทหารก็มีน้อยกว่าประเทศไทยเนาะ ถ้าพูดเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์นี่บอกได้เลยว่าไทยนี่เพิ่นมีหลากหลาย และที่สำคัญเนาะ สิ่งที่ไทยมีเหนือกว่าเนาะเพื่อนบ้านก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์และด้านการศึกษาความรู้ความสามารถเนาะทุกคน สิ่งที่คนไทยเขาทำให้รู้เนาะ แสนยานุภาพในด้านกอง ในด้านกองทัพเนาะ การทหารต่างๆ เนาะ เราจะเห็นผ่านมาเนาะ ทหารฝั่งไทยทุกคนสู้รบระหว่างไทยกัมพูชานะทุกคน จะเห็นเลยว่าศักยภาพที่ไทยมีเนาะ ไทยเขาไม่ได้ใช้เนาะแรงเพื่อสู้รบ แต่เขาใช้มันสมองในการสู้รบ ในการปะทะเนาะทุกคน เราจะเห็นเลยว่าประเทศไทยนี่เขามีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เด็ดๆ เยอะเนาะ อย่างเช่น F-16 ของประเทศไทยนี่ก็เคยสร้างเนาะผลงานมาแล้วเนาะพี่น้อง ถล่มฐานทัพกัมพูชานี่หมุนกระเจิงเนาะ ทำให้เนาะชาวบ้านกัมพูชาเนาะต้องร้องห่มร้องไห้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสียคนที่รักไป เสียพลทหารเนาะไปมากมายมหาศาลเนาะพี่น้อง นี่แหละคืออาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศไทยเนาะ ที่น้องรัฐบอกว่ามีแต่ของเด็ดๆ ทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงเลยเนาะ ถ้าพูดเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์นี่ กัมพูชาเนี่ยเทียบไทยไม่ติดเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าประเทศไทยนี่เขามีเนาะอาวุธที่ผลิตเองภายในประเทศก็เยอะเนาะ อย่างเช่นทุกคน รถถังแล้วก็รถหุ้มเกราะสะเทือนน้ำสะเทือนบกของประเทศไทยนี่ก็เป็นฝีมือของคนไทย แล้วก็ส่งออกขายทั่วโลกนะทุกคน ในอาเซียนเนาะ ก็คือมีหลากหลายอย่างมากทุกคน ที่น้องรัฐอยากให้ดูเนาะ ศักยภาพที่ประเทศไทยมีและความแตกต่างของสองประเทศนี้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะ ฝากพี่ๆ FC กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน